ตอนนี้สั่งเครื่องเลเซอร์ได้หมดแล้ว ตั้งค่าตาม YouTube หมดแล้ว เลเซอร์ไม่ยิงความร้อน คาดว่าหัวจะเสีย เดี๋ยวสั่งใหม่ แต่ตอนนี้ผมจะลบคอมเครื่องนี้ออก โปรแกรม บิดอะไรบิดบิดบิดบล็อก บิดบล็อกออก เดี๋ยวลงใหม่ เริ่มจากหนึ่งใหม่หมดเลย ดูดิจะสั่งงานกันได้ไหม แต่เครื่องนี้สั่งได้ดี ไม่ลบ เครื่องนี้จะลงใหม่ เดี๋ยวมาดูกัน ตื่นแต่เช้าไม่อาบน้ำให้คุณพ่อร้านคอมปิยะ ลงข้อมูลกับแผ่นซีดีลงฮาร์ดดิสก์ให้ <laughs> ขอบพระคุณคุณพ่อไม่คิดตังค์ผมอยากคุณพ่อคุณแม่ พนักงานที่ร้านพี่ๆก็ ดูแลผมอย่างดีขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาดูการลงกัน เดี๋ยว เสร็จลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเริ่มวาดรูปแล้วครับ พักเครื่องมันบ้างเอาพักนะครับ รอโควิดด้วย เหนื่อย การถอนการติดตั้ง เข้าถังขยะไว้ ถอนการบิดบล็อก เจอแล้วบิดบล็อก ถอนการติดตั้งชื่อ ชื่อถอนการติดตั้งแล้ว โอเคโปรแกรมลบไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาลงกันใหม่ โอเค โอเคครับเสร็จแล้วครับโหลดเสร็จแล้วติดตั้งกันเลยดีกว่าเริ่มเลยดีกว่า เสร็จสิ้น ขึ้นมาแล้วโปรแกรมติดตั้งเรียบร้อยติดตั้งเองตั้งแต่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เครื่องจักรกับคอมมันจะรู้จักกันไหมครับมาดูกัน ดู นี่ตั้งเครื่องนี้ตั้งเป็นภาษาไทยเครื่องนี้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็เข้าไปที่ตัวจัดการ อะไรภาษาอังกฤษมันตัวขึ้นต้นตัวดีตัวจัดการอุปกรณ์ตัว ใช่ไหมเอ่ย ก็ดู ขึ้นมาอ๋อใช่ด้วย ตัวจัดการอุปกรณ์ ตึ๊กก็มาหาดูไฟล์เนี่ย C หก C หกสอง ถ้าไม่เนี่ยขึ้นขึ้นมาแล้ว เชื่อมต่อแล้วถ้าไม่แน่ใจก็ลองถอดสาย ตัวเชื่อมเครื่องจักรกับคอมดูถ้ามันดับ แล้วไม่ได้ขึ้นอย่างนี้แปลว่ามันเชื่อมต่อแล้วแต่ถ้าเกิดมัน ถ้าเราดึงแล้วมันดับแปลว่ามันเชื่อมต่อแล้วเสียบ ดับ หายไปแล้ว ตัวเชื่อมต่อหายไปแล้วลองเสียบใหม่ เนี่ยขึ้นมาแล้วครับเนี่ยขึ้นมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดู ก่อนอื่นขึ้นไปด้านบนไปเปลี่ยนภาษา เป็นภาษาอังกฤษ คอมหกเพราะว่าไอ้ตัวที่เราเห็นมันขึ้นว่าคอมหกแล้วก็หกมาที่สายฟ้า แล้วก็ต้องเลือกอันนี้นะ เลือกบรรทัดกลางนะ L A S E R สี่ เสมอนะ เลือกช่องกลางเสมอ ข้างบนนี้เราเลือกตรงนี้แล้วเป็นคอมหกไอ้ตรงนี้ก็เลือกช่องกลาง เลขสี่นะเนี่ยเรื่องนี้เสมอ ลองสั่งเครื่องดูเดี๋ยวเสียบปลั๊ก เครื่องจะร้องเลยพอเสียบ ไฟช็อตไหมเนี่ย ไฟช็อตตาโน้ตไหม ไปเรียนวิศวะดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวเด็กศิลป์ร้องไห้ โอ้เครื่องร้องแล้ว เนี่ยทุกอย่างก็สมบูรณ์ แต่มันไม่ยิงแสงครับ ก่อนจะสั่งเครื่องลองเดินหน้าถอยหลัง โอ้เครื่องสั่งงานได้ครับ ผมโค เครื่องคอมกับเครื่องจักรเป็นแล้วครับอาจารย์หนึ่งพี่เกศครับขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวลองสั่งดู ตั้งระบบ ผมชอบระบบเนี่ย ด้านล่างเป็นการตั้งระบบใช้โทรศัพท์อีกเครื่องถ่าย ตอนนี้สั่งยิงองค์พระนารายณ์ ที่เป็นวงกลมเห็นเป็นวงกลมเพราะเครื่องนี้ไม่ได้ลงรูปพระนารายณ์ รูปพระนารายณ์อยู่เครื่องนี้ขอโทษครับ แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่ ก่อนเลเซอร์พังได้ยิงองค์พระนารายณ์สวยๆไว้รูปหนึ่ง เดี๋ยวคอยเลเซอร์เครื่องใหม่ไอหัวใหม่มาครับ อันนี้ยิงเลเซอร์แบบอากาศอย่างนี้อย่างเดียว สั่งยิงอากาศ วิ่ง ชอบอย่างหนึ่งเวลาบอกกดหยุด เลเซอร์จะวิ่งไปจุดที่ศูนย์ ตั้งค่าตรงนะ สั่งหยุดตื้อวิ่งไปจุดเริ่มต้น ครั้งที่แล้วผมแค่ไม่ได้กลับมอเตอร์แค่เปลี่ยนเอาด้านนี้ไว้ ด้านด้านนี้ที่แรกมันอยู่ด้านหลังผมเปลี่ยนมาอยู่ด้านหน้าเอาด้านหน้าไปอยู่ด้านหลัง ก็เหมือนกับแกน x แกน y นะ กลับด้านกันแล้วผมวิ่งถูกทุกอย่างเลยครับ เครื่องผม โอเคครับเดี๋ยวมาดู ขอพัก หัวเลเซอร์ เดี๋ยวค่อยหัวเลเซอร์มาอย่ามาดูงานกันนะตอนนี้ขอไปฝึกเขียนซีบัตแล้วก็วาดรูปปั้นงานอะไรก่อนนะ ทำงานลูกค้านะครับ <laughs> ลูกค้าไม่ไม่ส่งรูปมาทันทีก็เลยมานั่งซ่อมเลเซอร์ <laughs> ครับไปแล้วครับ ลองพูดด้วย ผมว่าเด็กศิลป์ควรมีมาใช้เหมือนกันนะครับ ผมว่าใส่แท็บเล็ต วาดใส่ แล็ปท็อปหรือวาดใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปมาเป็นไฟล์ก็ได้แล้วก็ยิงออกมา มันยิงได้แทบทุกพื้นผิว นะฮะกำลังจะยิงเหล็กผมซื้อน้ำยามา กำลังจะยิงรูปใส่เหล็ก <laughs> หัวเลเซอร์พังซะก่อนเลย เช้านี้น้ำเนิ้มน้ำหน้า ฟันไม่แปรง นั่งทำเลเซอร์วิ่งไปร้านคุณพ่อ ร้านคอฟฟี่ย้ายคุยกับคุณแม่อีก แม่จะรู้ไหมเนี่ย ไม่ได้แปรงฟันคุยกับพี่ชายพนักงานร้านคอม ผมคงเหม็นปากแน่เลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูงานวาดกันงานเขียนซีบัตกัน หยุดพักเลเซอร์พักเครื่อง คอยหัว ไปแล้วครับระวังโควิดด้วย